Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะ ในเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผมเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับลีก <laughs> ไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันนะ ส่วนใครที่ไปอยู่ rank เพชรแล้ว ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็เบาๆสบายๆแหละสำหรับผมนะผมก็อ่ะมาดูสรุปผลลีกของผมหน่อยก็แล้วกันนะผม ผมก็อยู่ rank Dominator วู้ฮู้อันดับที่ 83 นะผมมีแต้มอยู่ 630 นะผมนะ <laughs> ผู้รั้งท้ายมีแต้มอยู่ 524 นะผมไล่ผมมาจะจัดแล้วห่างกันไม่ถึง 110 แล้วนะผม ผู้นำสูงสุดมีแต้มอยู่ 1,166 เลยเหรอ <laughs> เยอะจัดๆเลยนะผมโอ้โหสุดยอดจริงๆ ก็จะไปดูเดือดพรุ่งนี้นะผมวันอาทิตย์แน่นอนนะผม ก็วันนี้ก็เดือดอยู่เหมือนกันถ้าเอาจริงๆนะผมก็อัตรา drop แบงก์ก็สวยโลนจัดๆเลยอะมาวันนี้ผมจะยังไม่ตี ลีกนะผมเพราะว่ายังนอนมาว่ะทุกคน <laughs> กิจกรรมใหม่ๆอะไรก็ยังไม่มีนะผมสำหรับ Jurassic World นะก็อย่าลืมไปแลกตัวกันนะผมเหลือ3วันกับ8ชั่วโมงสำหรับอาชิรอนนะผมแล้วก็ตัวที่แบบว่ามาครึ่งทางแล้วนะผมนั่นก็คือยูริทัตเตอร์ gen 2นะผมเหลืออีก16วันกับ8ชั่วโมงนะสำหรับใครที่มีอะไรครบพร้อมก็อย่าลืมไปแลกกันนะผมเจ้าไดโนเสาร์เผือกตัวนี้นะยูริทัตเตอร์ gen 2นะผมว้ายก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวที่ผมอยากได้มากๆแต่ว่าอะไรก็ยังไม่พร้อมนะผมถ้าแลกไปนี่หายไปหลายตัวเลยทีเดียวกำลังลบหลัก <laughs> เรียกว่ากำลังลบหลักหายไปหลายตัวเลยทีเดียวนะผมถ้าแลกนี่ไม่ได้เลยว่ะนะทุกคนอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเข้ามานะผมการที่ผมเข้ามาเนี่ยผมตั้งใจจะตีแพ็คนี้นะผมเล็งไว้นานแล้ว <laughs> อยากจะเล่นมานานแล้ว A New Challenge นะผม ไทแรโนซอรัส buck นะผมหรือคุณลุงบักกี้ของเรานั่นเองนะผมมา T-Rex สีเขียวนี่แหละการที่เราจะเข้าไปตีได้อะเราจะต้องมีคุณลุงบักกี้นะผมเลเวล10นะซึ่งผมก็มีแล้วนะผม1ใบนะมาระเบิดศึกความยิ่งใหญ่ของ T-Rex กันดีฝ่านะผมมาลุยกันดีฝ่า5ยก เก็บการรับการ์ดไปอีก1ใบนะผมดังนั้นเอาคุณลุงบักกี้ออกมาก่อน ลุงอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหผมบาดเจ็บล้มตายเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ลุงบักลุงบัก ลุงบักอยู่นี่นะผมเราจะเอาลุงบักไปก่อนตัวแรก นะเอาไปตัวแรกนะผมยังไงก็มีเลือดต้อง871นะผม75 <laughs> ไม่ใช่71นะผมโอเคแล้วก็พอเรามีลุงบักแล้วเราต้องจัดตึงเลยนะถ้าเราไม่โหดนี่สงสัยจะไม่ได้นะผมเดี๋ยวมันจะต้องเอาน้ำมาใช่ไหมเมื่อมันเอาน้ำมาเราก็ต้องมีนุกสังหารโอเคผมดูนุกสังหารผมก่อนวิ5ยกเลยนะ 3,000 เลยนะ เอาตัวนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ600นะผมโอเคน่าจะไหวอยู่เหมือนกันนะต้องมีการซื้อออกกันบ้างนะดูจากอาการแล้ว <laughs> พอเรามีนุกจัดการมันแล้วใช่ไหม ให้ผมเล็งก่อนเราต้องมีเนื้อนะผมถ้ามีเนื้อเราก็จะล้มง่ายขึ้นนะ เนื้อที่จะล้มฝั่งนู้นได้เราต้องรับ damage ได้สักครั้งหนึ่งด้วยนะผมบ้าที่สุดเลยทีเดียว เอาตัวนี้ไปก็แล้วกันโอเคน่าจะไหวโลน สุดๆแล้ว <laughs> น่าจะไหวโลนแล้ว900ไม่มั่นใจเท่าไหร่วะโอเค แต่ล้มได้ดิรับได้ทีนึงแล้วก็สวนมันต้องได้ดิ เอ้ยไม่เอาเลยผนึกกำลังเลยระหว่างป้า rexy กับ buck นะผม <laughs> คุณลุงกับคุณป้าผนึกกำลังกันนะผมดูสิจะล้มฝั่งนู้นได้หรือไม่นะป้าลุยกันดีฝ่านะผม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็มาเลือกใหม่ก็ได้ <laughs> ตามสูตรแผนการของเรานะผมโอเค1,000ไม่ได้ต้องป้องกันก่อนนะผมถ้ามันมาตามเราไปเลยนะผมสำหรับมาตัวดอนซอรัสนะผมเปลี่ยนแน่นอนไม่เปลี่ยนว่ะไม่เปลี่ยนก็ได้ ดังนั้นมันระเบิดกันซะหน่อยมาป้องกันนะผมป้องกันสุดๆไปก่อน <laughs> แกมี 4,000 แกคิดว่าแกจะล้มฉันได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอแต่แกไม่เปลี่ยนเปลี่ยนตัว <laughs> มันทนอยู่ได้แค่นั้นเองมาโถ่เอ้ยนึกว่าจะเอาจริงเอาจังโจมตีหนึ่ง ชิบหายแล้วเหลือไว้หนึ่งล้มเราได้แน่นอนนะผมมาอดทนมานานแล้ว <laughs> ลุง buck ฉันขอโทษมันป้องกันว่ะโถป้องกันก็ไม่บอกลุงเงี้ยขืนยืนสู้ต่อดีกว่าโจมตี3นะผมไปนะลุงเรียบร้อยลงไปนอนกองนะผม มา <laughs> แกคิดจะเล่นงานฉันเหรอแกคิดผิดแล้วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายนะผมเราป้องกันแล้วส่วนดีกว่าไหม600ผมว่า ป้องกันแล้วส่วนไหม ไม่ดีฟ้าจัดเปียวๆไปเลยให้มันรู้ว่าป้า rexy นั้นแข็งแกร่งแค่ไหน ไม่รอสวนใดๆทั้งนั้นโอเคมา <laughs> ซิลโมโนดอนนะผมชิบหายแล้วตายแน่นอน <laughs> อาการนี้พอเราไม่ป้องกันเลยนะผมก็เอาเปลี่ยนตัวนะผมชิบหายแล้วเปลี่ยนมาไม่โจมตี3แน่โจมตี3โอเค เกือบไปแล้ว ผมนึกว่ามันจะโจมตีแค่2นะผมถ้าโจมตี2ผมหงายท้องเลยทีเดียว <laughs> มาจัดกันหน่อยโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายนะผมสำหรับป้า rexy แล้วก็ป้องกัน1 2 3นะผมเหลือไป2ชิบหายแล้ว2ยังล้มฝั่งนู้นไม่ได้นะผมตามเรียบร้อย 5,100นะผมมา <laughs> วัดใจกันสุดๆเลยเดียวป้าจะพาผมชนะไหมเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันมาเลยคำรามไว้ป้าโชว์แสงยานุภาพเอาแล้วมันไม่เก็บสแต็กด้วยว่ะเอ้ยโอ้โหป้าเหลือ200นะผม <laughs> โอเคจัดการมันเลยป้า rexy อย่ามันไว้ <laughs> โชว์จัดตึงเข้าไปนี่นะ แล้วป้าก็ได้กู้หน้าให้กับคุณลุงได้จนสำเร็จแล้วนะผม <laughs> เมื่อป้าบวกลุงนี่มันโหดขนาดนี้นี่เอง <laughs> ขอไปปามเด็กดื้อก่อนนะผมโอเคมาลุยต่อนะผมเป็นแพ็คที่ผมอยากเล่นมานานแล้วในที่สุดก็มาจนได้ โอ้โห มันตึงจริงๆว่ะแต่ละอันแต่ละอัน เราต้องเอาคุณลุงไปตรงกลางนะรู้สึกว่านะเดี๋ยวผมไปชุบชีวิตเฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะชุบชีวิตคุณลุงเราต้องมีพืชสักตัวหนึ่งก่อนนะ พืชที่ โหรับ damage ไม่ได้เลย <laughs> ถ้ามันเอาพืชด้วยกันมานี่รับ damage ไม่ได้เลยนะ เล็งก่อนเล็งก่อนเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม จะไหวไหม <laughs> จะไหวไหมเนี่ยอาการเนี้ยผมว่ามันต้องเปลี่ยนตัวว่ะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนตัวไหนมาล่ะ เปลี่ยนพืชมาปะทะ ไม่มั่นใจเลยว่ะเอาลุงมาก่อน ลุงอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไกลมากลุงอ่ะซื้อออกนะผม46เองแล้วก็เอาลุงมาตรงกลางนะผมแล้วก็ เราต้องมีนุกว่ะนะนุกมันต้องมาว่ะวันนี้ นุกนี้มันต้องโหดแล้วนะอาการนี้ <laughs> ถ้าไม่โหดไม่ได้แล้วนะผมตัวนี้นะผมโอเคไปลุยกันดีฝ่านะผมแพ้ก็มาเลือกใหม่กันแล้วกัน <laughs> ตัวกินพืชมีเยอะแยะผมไม่เอามานะผม <laughs> กูไปเอาตัวอะไรมาวะเนี่ย ป้องกันก่อนสิครับถ้ามันมาตุ้มเราตายเหมือนเดิมอะ <laughs> อาการนี้มันไม่รอดอยู่แล้วนะผมมา เปลี่ยนตัวชัวร์ มันเปลี่ยนในที่ผมคิดจริงๆด้วยโอเคถ้าอย่างนี้ก็จัดตึงกันอยู่นะผมนะ <laughs> แกเอาชนะฉันไม่ได้ง่ายๆหรอก ชิบหายแล้วเอ้ยป้องกันก็ไม่บอกไอ้บ้า <laughs> ต้องเรียกว่าไอ้บ้าเลยนะผมอะไรวะเนี่ยโดนสองแน่ๆไม่โดนนะผมยังอยู่ได้ว่ะ นี่ทำอย่างนี้นะผมอย่าให้ป้าเดี๋ยวให้ลุง buck จัดการให้หมดเลยนะผม <laughs> ให้มันรู้ว่าเราโหดแค่ไหนมาเลยโจมตีสามไหม โจมตีสามไปแล้วนะผม ไปลงไปนอนกอง <laughs> แต่ไม่เป็นไรเรามีคุณลุงอยู่ คุณลุง damage น้อยมากเลย <laughs> 285 เอง โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4โอ้โหลุงนี่โจมตียัน5เลยนะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อนนะผมผมเพิ่งเห็น damage ลุงเนี่ยทำไมลุง damage น้อยอย่างเงี้ยนี่นะแต่ก็ล้มได้นะผมโอเค เสียไปต้อง5 stack นะ <laughs> เรียกว่าสุดจัดเลยเดียว <laughs> สุดใจเลยอะมา โจมตี4แต่ว่าบังคับฝั่งนู้นให้โจมตี4ได้นะผม ลงไปนอนกองนะผม มา <laughs> ดีนะที่ฉันเอานกตัวนี้มาโจมตี1แล้วก็โจมตี2ไม่พอเลยเนี่ยโอ้ตายแล้วโจมตี3นะผม ผมรับ damage ได้เดี๋ยว คิดก่อน50 15ป้องกัน1ไม่มั่นใจเลย <laughs> ไม่มั่นใจเลยว่าถึง 2,001 หรือเปล่านะผม ไม่ถึงหรอกนะมา <laughs> เรียกว่าวัดใจสดๆตายนี่นะ ลงไปนอนกอง เต็มที่ก็น่าจะสัก1,900นะผมไม่น่าถึงนะอ่ะ 2,000 เต็มที่เลยอ่ะจัดตึงๆแล้วไม่โจมตีนะครับผม ชิบหายแล้วแต่ผมไม่เอามันไว้แล้วนะผมตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมันบิดแดง <laughs> ไม่ใช่บิดแดงนกแดงโอเค ส้วมก็ให้ตายไหม7,700นะผมโอ้โหโชคดีจัดๆเลยอะ <laughs> ชนะได้ซะงั้นนะผม ผ่านไป2ยกที่โคตรจะลุ้นจะจัดเลยทีเดียว <laughs> ไอ้ไม่ได้อย่างงี้เด้อะ ดูอัตรา drop แบงค์หน่อยไม่มีแบงค์ด้วยนะผมโอ้โหเป็นแพ็คที่ โอ้โหดูข้างในดิบ้าที่สุดเลยอย่างเงี้ยแล้วผมจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย เอาลุงไปก็ต้าน damage ได้แค่1ครั้งเท่านั้น เอ้ยอาจจะต้านได้หลายครั้งก็ได้เอาคุณลุงไปหน้าแล้ววะนะอาการนี้ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเราจะแย่ได้เฮ้ยแต่ผมมีคอมปี้พิฆาตนะ นะ ไม่น่ากลัวนะตรงที่เรามีคอมปี้พิฆาต <laughs> อ่ะมา เอาลุงไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็มันฐาน3ท่าสมบูรณ์ตลอดเลยอะอย่างนี้มันเล่นยากมากเลยนะผม เราต้องมีนุกตัวหนึ่งว่ะโอเค มันไม่ได้ว่ะมันเหมือนแกล้งว่ะมันเอาน้ำมาแกล้งเราจะจัดเลยนะ <laughs> จากอาการนี้นะผมสงสัยต้องซื้อนุกออกสักตัวนะในยกสุดท้ายนะผมเดานะ เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนตัวซ้ำซ้ำซ้ำเสร็จแล้วตัวสุดท้ายนี่เราจะต้องเอาเป็น เนื้อนะผมเพื่อที่จะปราบพืชด้วยนะผม เล็งจัดๆ <laughs> เรียกว่าเล็งจัดๆผมจะเอาอินโดมินัสเล็กไปกันแล้วกันนะผมสำหรับสายเนื้อที่แบบว่าฟุ้งฟิ้งแล้วนะคิดไว้นะผมแล้วต้องมีเลือดด้วยถ้าไม่มีเลือดนี่หนาวใจได้เลยนะผมไปได้ยัง <laughs> ไปลุย มา <laughs> มีต้อง500เลยเหรอ <laughs> 556เลยนะผมแต่ผมต้องป้องกันอยู่แล้วเผื่อมันเปลี่ยนตัวนะผมโอเคมาเลยแต่เราเห็นแล้วว่ามันไม่เก็บ stack นะผมอันนี้จะเก็บ stack ก็ตัวสุดท้ายนะผมดังนั้นไม่ยากไม่ยาก อันแน่ <laughs> คิดไว้อยู่แล้วแหละชิบหายทีนี้มันเก็บ stack วะ <laughs> เราตายเด็กคุณลุง อย่างนี้จะรอดเหรอเนี่ยโจมตี3ผมไปแล้วนะผม เรียบร้อยแล้วอย่างนี้เราเก็บ stack ไม่ได้ลุงนี้ตัวกลางเอาคอมปี้มาดีกว่านะผม <laughs> มี5นะโจมตี1โจมตี2วิเกือบพอเลยอะโจมตี3นะผมป้องกัน2ยังอยู่นะเนี่ย ป้องกัน2ยังอยู่นะยังอยู่ป้องกัน2ไว้ก่อน <laughs> เพื่อการมี stack นะผมตายอย่าอยู่เลยนี่นะเรียบร้อยเพราะถ้ามันเปลี่ยนเอามูมาต้ามาเนี่ยมันก็จะมีแค่3แต้มนะผม3แต้มแล้วป้องกัน2แล้วอยู่เนี่ยมันมีแค่3เองยังไงก็อยู่อ่ะ <laughs> เปลี่ยนมามี2เห็นไหมยังไงก็อยู่นะผมเอ้ยโจมตี2โอเค ยังสบายนะผมดีนะว่าเด็กเร็วเป็นเหตุนะผมทำให้แบบว่าความเก่งกาจเรามันต้องมาแล้ว <laughs> มา วัดใจกันหน่อยเอาโมมาต้าโจมตี4โอเคนี่แหละที่กูรอคอย ไปแล้วนะผมขอหอยพอกแต่ว่าก็เป็นไปตามแผนการของเรานะผม <laughs> เรียกว่าเอาคุณลุงมาแบบ เจ็บใจ <laughs> นิดนึงโจมตี2โจมตี3นะผมอันนี้500เรารับได้สบายๆเลยนะ1แต่มันมีเลือดต้อง 4,000 เลยนะแต่ว่าเก็บไว้4เลย <laughs> เก็บไว้4เลยไว้ชำระแค้นตายนี่นะ ต้องให้ปิดฉากโดยอินโดมินัสเล็กเจน2ซะแล้วมาเลย จะถึง 3,000 ไหมผมไม่มั่นใจเหมือนกันเลยเนี่ย <laughs> โจมตี3ไม่ถึงแน่นอนนะผมโอเคซึม 1,300 เลยเหรอเกือบไปแล้วนะเนี่ยไม่งั้นมันอาจจะตีประมาณตก 2,400 ได้เลยนะผมดังนั้นช่างมันตายซะอย่าอยู่เลย ให้มันรู้ว่าไฮบริดนี่ใครเก่งที่สุดสายเนื้อนี่นะตบก็ให้ตบแล้วก็งับดั้งจมูกอีกทีนึงนี่นะเรียบร้อย <laughs> ไอ้พวกดั้งจมูกไม่สวยของฉันสวยกับเพื่อนนี่นะ <laughs> แตรน75เลยอ่ะ ผมเพิ่งจะดูนะเนี่ย <laughs> จริงมันก็70เนี่ยมัน3ท่าตลอดเลยอ่ะบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวลุง buck แต่ว่ามันง่ายตรงที่ว่ามันเอาพืชมาตัวแรกถ้ามันไม่เอาพืชมาตัวแรกเนี่ยผมเหงาเหมือนกันนะ ลุงบักกี้ออกมา แล้วก็เราก็ต้องคำนวณอีกอะว่ามันจะเปลี่ยนเอาตัวอะไรมา ต้องคำนวณสุดๆเลย <laughs> ต้องคำนวณสุดๆเลยมันจะเปลี่ยนเอาตัวอะไรมาวะ ผมว่ามันน่าจะเอา มันจะเอาอะไรมาปราบลุงบักวะ ถ้ามันเปลี่ยนนกมานี่เรา ถ้าเปลี่ยนนกมาเราใช้พืช แต่ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนพืชมา กูจะใช้ตัวไหนดี <laughs> วงเล็บว่ากูจะใช้ตัวไหนดีเนี่ย อ่ะผมรู้แล้วว่าจะใช้ตัวไหนดีนะผม <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้ว ออกมาโดโด นี่ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนตัวไหนมาก็แล้วแต่เราก็จะไม่ตายเราก็จะเก็บ stack ได้นะผม โดโดตัวนี้ รู้สึกจะเก่งไปปะ ผมว่าน่าจะเก่งเกินไปนะผมจะเปลี่ยนเอาโรดิกัสไปดีกว่า <laughs> เอาเป็ดไปเพราะว่าเผื่อคราวหน้าไง พอเอาเป็ดไปแล้วสุดท้ายเราก็ต้องเอา มีเป็ดไปล้มนกใช่ไหมเราก็ต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งนะผม ใช่ไหมวะ <laughs> ไม่มั่นใจว่ะเราต้องมีเนื้อสิเราต้องมีเนื้อป่ะ เผื่อมันยังไงมันต้องเปลี่ยนตัวพืชออกอยู่แล้วใช่ป่ะ เมื่อมันเปลี่ยนตัวพืชออก เราต้องมีน้ำว่ะ <laughs> แต่ลุงต้องตายนะ ลุงตายแล้วเราต้องไปเผชิญ เอ้ยน้ำก็สู้ได้เชื่อดิโถแข่งแกร่งระดับพรีเมียมอย่างเงี้ยมันต้องสู้ได้อยู่แล้วอะมา แค่นี้แหละสวยแล้วผมว่าสวยโลนแล้ว ผมว่ามันจะต้องเปลี่ยน นี่แหละสวยแล้วมาจัดกันไปลุยกันดีกว่านะครับผม มา <laughs> เรียกว่าเป็นการเลือกที่ประหลาดมาก ตั้งแต่ผมเคยเล่นมา มันจะต้องเปลี่ยนมาซุ่มเราแล้วตายเราคิดเอาไว้นะผมดังนั้นป้องกันหนึ่งไว้ก่อนโอเค <laughs> แต่ถ้ามันไม่เปลี่ยนแล้วก็เราก็ขย้ำมันไม่ได้ต้อง3,400นะมันไม่เปลี่ยนว่ะโอเคมันโจมตีเราหนึ่งนะผมเอ้ยโจมตี2นั่นแหละแต่เขาหนึ่งนะผมโอเคเราก็เก็บ stack ได้ไงไม่มีปัญหาเลยอะสบายบื้อ <laughs> มา เฮ้ยเปลี่ยนตัวจริงๆก็เปลี่ยนนกมานะครับผมนั่นไงเดาถูกนะผมเลยเอา โรกัสมาด้วยโจมตีหนึ่งสบายลุงบอกชิวชิวมากเรียกว่าชิวจะจัดลุงบอก ทีนี้เราไม่ตายได้แล้วว่ะโอเค ลุงไม่ต้องแล้วไม่มีประโยชน์แล้วลุง <laughs> ลุงไม่มีประโยชน์แล้วนะลุง โจมตี3นั่นไงเห็นไหมถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะไม่โจมตี4นะผมมันจะโจมตีแค่3แล้วเหลือ1ไงดังนั้นสบาย <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยแกโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายจะจัดไล่เพื่อนหมดเลยนะผมสแต็กตายเจอเป็ดฉันหน่อยคำรามนี่แน่กระโดดจิกก็ให้เรียบร้อย มาแล้ว <laughs> แต่ฉันยังเหลือ3ชีวิตครบแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโจมตีสี่ ตาม ตายไปตัวหนึ่งนะผมมาเลย <laughs> เปลี่ยนตัวสิครับนี่ออกมาแสดงว่าวางแผนได้ดีมากอะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเรียกว่าทึ่งในการวางแผนของตัวเองเลยทีเดียวว่าคิดได้ไงวะเนี่ยนี่นะเรียบร้อยมา ทีนี้แหละเหลือแกตัวสุดท้ายแล้วสินะ <laughs> แกคิดว่าแกจะเอาชนะฉันได้หรือยังไงไม่มีทางโจมตีหนึ่งโอ้โห เรียกว่าลูกเล่นเยอะมากแต่ว่าตายแล้วนะครับผมเพราะว่าผมเก็บ stack ไว้เต็มเหนียวเลยทีเดียวจัดการมันมาโตดอนซอรัส ยาบเคี้ยวมานานแล้วขอกัดจังๆซะหน่อยเรียบร้อยนะผม 16,000 <laughs> ชนะแบบสะใจสะจัด จากการวางแผนถึงว่าจะอีลุงตุงนางมั่วตัวไปหน่อยแต่ว่าก็พาผมชนะไปแล้วนะผมมายกสุดท้ายกันนะผมโอ้ยมนุษย์ยูดำหดภัยร้ายเลยทีเดียว <laughs> นี่มันแบบว่าร้ายกาจร้ายแรงสุดๆเลยทีเดียวแต่มันเอาพืชมาตัวแรกว่ะมันเหมือนมันอ่อยเราเหมือนกันนะรุง buck นะ อยู่ไหนวะเนี่ย หาตัวยากจริงๆโอเควิเราเสียไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะเราไม่ได้ซื้อตัวออกนะผมมันเปลี่ยนน้ำมาแน่ๆอันนี้ดังนั้นนกนะผมแล้วพอมีนกเสร็จแล้วก็มีน้ำนะผมเอาน้ำไปล้มทั้งหมดเลยโอเคสวยโลนสวยโลนจัดไป <laughs> เลย ก็เลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่นะผมตะกี้สิน่ากลัวไปอีกดูดินี่เลือดแค่ 2,000 ฝ่า 2,000 ฝ่านะผมมีตัวสุดท้ายอย่างเดียวนะคุราจังที่แบบว่าเลือดพรีเมียมเลยทีเดียวป้องกันหนึ่งไว้ก่อน <laughs> ยังไงกูก็รอดอยู่แล้วมาเลยแองกิโลซอรัส gen 2เปลี่ยนตัวนั่นไงเห็นไหมตามที่เราคิดไม่มีผิด <laughs> มันเล่นง่ายตรงที่มันไม่เก็บ stack ไว้นะผมแต่ทีเนี้ยปัญหาแล้วมันเก็บ stack แน่ๆเลยซัดเราอย่างแน่นอนนั่นเห็นไหมมี3แล้วนะผมแต่ว่าผมไม่กลัวผมเอานกแรงมาสุดๆเลยทีเดียวโจมตี3ไปอีกแล้วลุงออกมาไม่ได้5 วินาที แต่ว่าไม่ได้ว่ะเราต้องมีว่ะเราต้องนะตัวใหม่ล่าสุดเลยอ่ะเราต้องมีไว้เก็บสะสมไว้แบบว่าวิโจมตี2ไงอ่ะโอ้โหนี่มันโหดโหดโหดเกินไปละสำหรับนกตัวนี้นะผมจิกมันนี่แน่ค่อยๆบินไปค่อยๆเขี่ยหน้าด้วยอ่ะโอ้โหโชว์ถึงความแข็งแกร่งมากอะแค่เขี่ยหน้าเบาๆก็ตายนะผม <laughs> โอเคผมอยากได้มากเลยสไปโนซอรัส gen 2นะผมยังไม่มีเลยพูดเลยว่ายังไม่มีนะผมมีโคม่าสไปนัสแต่ยังไม่มีมันนะผมเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ ป้องกันให้สุดไปก่อนโอเค แน่โอ้โห stack สไตล์เต็มเลยอ่ะมี5เลยนะผมล้มผมได้แล้วเนี่ยชิบหายจะจัดเลยทีเดียว <laughs> ไม่โจมตีอีกให้มันได้อย่างงี้สิ ได้จะวัดกันอย่างงี้ก็ได้1 2 3 4 5นะผมป้องกัน5เหลือ3โอเคนานมันก็ป้องกันสุดๆเลยมันมี8แล้วนะผม7แน่ไม่ใช่8แต่มันก็ล้มผมได้อีกอะถ้ามันโจมตี7โจมตี6อ้าวผมไม่ตายซะงั้นอ่ะ <laughs> เบิงตายทีนี้เหลือ1ใช่ไหมอย่าอยู่เลยความแค้นมันมีในจิตใจเราต้องเปลี่ยนตัวไหมผมว่าเปลี่ยนตัวก็ได้เพราะว่า2ตัวนี้ damage เท่ากันเลยนะผมดังนั้นไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้น1 2 3 4แล้วก็อ่ะโอ้โหนกเลยไม่ได้ใช้ไม่ตายเลย <laughs> ลืมไปเลยไม่ได้ใช้ไม่ตายเลยโอเค แต่มันแพ้ทางเราจะจัดเลยนะโจมตี4เราก็ยังไม่ตายเลยเนี่ยเรียกว่าโหดอำมหิตสุดๆเลยทีเดียวสำหรับมาสโตดอนเนี่ย ไม่โจมตีนะครับผมไม่โจมตีก็ไปลาโลกไปได้แล้วแล้วส่งการ์ดคุณลุงมาให้ฉันซะด้วยเด้งับก็ให้เรียบร้อย ก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วนะผมสำหรับ5ยกนะผม <laughs> ถึงจะไม่ปลดล็อกแต่ก็ได้แล้วนะผมไทแรโนซอรัส buck นะครับผมว้าวบัสหนี150 150โอ้มึงได้ DNA ล้วนๆเลยทีเดียว <laughs> ไทแรโนซอรัส buck นะครับผมว้าว แรน JW อีก 1,300 อ่ะโอ้โหเยอะจัดๆตรง JW นี่แหละแล้วก็ Cat of Titan ก็ขยับไปอีก1แต้มนะผมนานเหลือแค่14แต้มเท่านั้นเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่14นะเหลือแค่9แต้มเท่านั้นนะครับผมนี่ที่ผมจะเข้าไประเบิดศึก ชิงเต่าซอรัสนะผมนะแบงค์เขียวรอผมอยู่ <laughs> พูดง่ายๆแบงค์เขียวรอผมอยู่ชิงเต่าผมปลดล็อกแล้วนะครับผมโอเค ได้ของอีกว่ะเอ้ยได้75ได้คืนโอเค <laughs> สวยโลนต้องได้คืนมาหน่อยนึงนี่แหละอะพอดีฝ่านะสำหรับช่วงเวลานี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมได้ตีแพ็คคุณลุงบักกี้กันหรือเปล่านะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้สะสมก็ได้นะผมเอาไว้ต่อสู้ก็ได้สำหรับ แรงล่างๆไงในเวลาตีลีกนะผมบางทีก็ใช้ป้า rexy บ่อยเป็นประจำนะผมอ่ะบางจริงแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์อีกแล้วแหละ <laughs> พูด2เที่ยว <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปไฟ